เปิดดวงชะตา ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึง สาม กันยายน ชาวราศีธนู สัปดาห์นี้หากมีคนมาขอความช่วยเหลือจากท่าน และท่านสามารถทำได้ก็ควรทำ เพราะจะช่วยเปิดดวง ในเรื่องที่ท่านติดขัดอยู่ให้ผ่านไปได้ด้วยดี ดวงการเงิน อย่าเชื่อในคำสัญญาของคนที่ท่านไม่รู้จัก เพราะมีแนวโน้มที่จะไม่เป็นไปตามนั้น และจะทำให้ท่านเดือดร้อน ดวงโชคลาภ จากการเสี่ยงโชค คิดให้มากๆกว่าเดิม ก็จะเปิดช่วงเวลาที่ดีให้ท่านได้ แต่ก็อย่าคาดหวังมากจะกลายเป็นความทุกข์ใจ ดวงการงานเดินหน้าได้เต็มที่กับแผนงานที่วางไว้ และไม่สายเกินไปแน่นอนกับความล่าช้าและความผิดพลาดที่ได้รับการแก้ไข ดวงความรักสมหวังได้ตามปรารถนากับความรักที่เริ่มใหม่ อีกครั้งด้วยความตั้งใจและจริงใจต่อกัน ดวงสุขภาพเกิดอาการเจ็บหัวไหล่ได้หากยกของในท่าที่ไม่ถูกต้อง ราศีมังกร การได้เข้าปฏิบัติธรรมถือศีลในช่วงนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก อีกทั้งยังช่วยให้ท่านรอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีบางอย่างได้อีกด้วย ดวงการเงินให้ระวังจะสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก จากความต้องการของตนเองจนขาดความรอบคอบ ให้จัดระเบียบการใช้เงินให้ดีกว่าเดิม ดวงโชคลาภมีโอกาสได้โชคจากบุญกุศลที่ท่านสร้างมาอย่างต่อเนื่อง ดวงการงาน เป็นไปตามขั้นตอน อย่าได้หาทางลัด เพราะจะทำให้ยิ่งช้าไปกว่าเดิม เสียความน่าเชื่อถือกับผู้ร่วมงานและสังคมที่ท่านมีบทบาทอยู่ ดวงความรัก สิ่งที่ร่วมกันคิด ร่วมกันทำกับคนรัก แม้จะไม่เป็นอย่างที่หลายคนมุ่งหวัง แต่ก็ดีกับความรักที่มีต่อกัน ดวงสุขภาพ หากรู้สึกแน่นหน้าอกให้หยุดพักและรีบไปพบแพทย์ทันที ชาวราศีกุม ท่านควรไปพบกับผู้ใหญ่บางคนที่กำลังต้องการเจอท่านอย่างมาก มีบางอย่างที่ท่านควรรู้รออยู่ ดวงการเงินมีบางส่วนที่ถูกตัดทอนลงไปจากที่เคยได้รับ ด้วยเหตุผลความจำเป็นบางประการ จึงควรรอบคอบในการใช้จ่ายให้มากกว่าเดิม ดวงโชคลาภ โอกาสมีเข้ามาไม่บ่อย ต้องดูให้ดี โดยใช้ความรู้สึกในด้านดี เป็นตัวบอกโอกาสก็จะเป็นของท่านเอง ดวงการงาน มีเรื่องท้าทายความสามารถมากขึ้น แต่ก็ไม่ง่ายที่จะทำตามลำพัง การเข้าไปขอความร่วมมือด้วยตัวท่านเอง จะได้รับความสนับสนุนให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ดวงความรัก หากมีเรื่องไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ ใช้ช่วงเวลานี้ในการทำความเข้าใจจะประสานให้เหมือนเดิมได้ ดวงสุขภาพต้องระวังการรับประทานของหวานมากเกินไป จะทำให้เกิดโรคเบาหวานตามมา ชาวราศีมีน ช่วงนี้ท่านไม่ควรทำอะไรมากเกินกำลัง หรือทำแล้วเกิดความไม่สบายใจ อีกทั้งต้องควบคุมอารมณ์ของตนเองให้มากๆ กับเรื่องต่างๆ ดวงการเงิน การติดตามเงินในส่วนที่คิดว่าได้แน่ๆ จะยิ่งเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นในเวลานี้ เพราะหากมีอะไรติดขัดจะได้แก้ไขในทันที ดวงโชคลาภ อย่าคาดหวังอะไรมากเกินไป ไม่เป็นผลดี แต่ก็อย่าหมดหวังกับโชคลาภที่อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน ดวงการงานมีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาให้แก้ไขมากขึ้น อีกทั้งต้องเร่งเข้าไปดูแลเรื่องของคุณภาพในสิ่งที่ทำให้มากกว่าเดิม ก่อนที่จะมีบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์หลุดออกไป ดวงความรัก สิ่งที่ท่านพยายามทำให้คนรักมาตลอด แม้จะไม่เห็นผลชัดเจน แต่ก็ทำต่อไป อีกไม่นานรับรองว่าจะดีขึ้นแน่นอน ดวงสุขภาพดีขึ้นในบางส่วน แต่ก็ยังต้องดูแลตนเองอย่างใกล้ชิดและพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดอาการกำเริบในโรคประจำตัว